สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามมาถามอาจารย์เจี๊ยบครับ เขาบอกงี้ครับ ถามผ่านไลน์แอดเยลโล่นะครับ สวัสดีครับ มีคำถามครับ ตอนนี้ผมขายออนไลน์ ผมมีสองล้านครับ สมมุติถ้าเอายอดขายสองล้านนี้มารวมกัน ยอดขายรวมจะประมาณเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท เกินล้านแปดแสนนะ
อือฮึ
แต่ถ้าผมมาเปิดบริษัทสองบริษัท แล้วให้แยกเป็นบริษัท A กับบริษัท B เนี่ยเพื่อจะได้ไม่ต้องเอายอดรวมมารวมกันแบบนี้ทำได้ไหม เขาน่าจะไม่อยากเข้า VAT หรือเปล่านะ ก็เลยแยกเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
จะผิดกฎหมายไหมครับสรรพากรจะมองว่าเลี่ยงภาษีหรือเปล่าครับอาจารย์เจี๊ยบมองยังไง
อาค่ะก็คือก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าสามารถทำได้นะคะไม่ผิดกฎหมายนะคะการที่คุณจะมาเปิดบริษัทแยกสองบริษัทโดยการเอาสองร้านค้าเนี่ยนะคะแยกจากกันไปเลยไม่ต้องเอามารวมกันมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องมีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนั่นเอง
อืม อืมเพราะมันแยก คนละนิติบุคคลนะนะคนละหน่วยภาษีกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม้ว่ากรรมการหรือว่าผู้ถือหุ้นจะเป็นรายเดียวกันก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม อืม
ก็คือแยกกันไปเลยอะเนาะแต่ประเด็นคุณจะไปทำแบบนั้นทำไมล่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะคุณจะต้องมาจัดทำเอกสารสองบริษัทเพื่อเพื่อเพียงให้คุณไม่ต้องเกินล้านแปด
ครับ อืม
คุณจะต้องมาเสียค่าทำบัญชีนะคะปีหนึ่งนะคะลองคำนวณลองดูสองบริษัทเลย
ค่าสอบอีกนะ
ค่าสอบบัญชีอีกนะคะความวุ่นวายปวดหัวในการติดตามเจ้าหน้าที่บัญชีเพื่อให้ทำบัญชียื่นภาษี
อืม อืม
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นอาจารย์นะอาจารย์แนะนำอย่างนี้ดีกว่าทำไมคุณไม่ลองถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นนิติบุคคลนะคุณก็แยกร้านค้าเอ่อร้านหนึ่งเป็นบุคคลธรรมดาก็คือตัวคุณเอง
ส่วนหนึ่งอืม อืม
แล้วคุณก็มาเปิดบริษัทก็ได้ค่ะนะคะ
ก็ปวดหัวแค่หนึ่งบริษัทเท่านั้น
หนึ่งบริษัทแค่เพียงเท่านั้นหรือในบริษัทบริษัทนี้นะคะกรณีถ้าเกิดจะเกินล้านแปดก็ให้เกินในนามบริษัทไป
อืม
ถ้าจะเกินนะคะทำแบบนี้ก็ได้คือคงรูปหนึ่งร้านค้าในรูปแบบบุคคลธรรมดาต่ออีกหนึ่งล้านเอาเข้าเป็นนิติบุคคลค่ะแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
ครับ โอเค